Hi ทุกคนวันนี้ก็มาแต่งลุคนี้กันจ้าว่าแต่งยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ข้ามขั้นตอนในการลงสกินแคร์ไปก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปหายจ้าแม่ เราจะลงรองพื้นและคอนซีลเลอร์ให้เรียบร้อยนะคะด้วยการโรยแป้งใต้ตาเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นการเลือกสีนะคะ ว่าเออจะเอาสีม่วงไหนดี สรุปแล้วได้สีม่วงประมาณนี้นะคะ เป็นม่วงแบบพาสเทลพัดใจเวอร์แม่ ลงไปเลยค่ะอย่าไปกลัวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ ทั้งตาบนตาล่างไปเลยค่ะแม่ ปัดแป้งที่โรยไปตั้งแต่ต้นออก dolly eye นิดหนึ่งเพื่อความแบบตาหวานนิดนึงนะแม่ตามเทรนด์ไม่ว่าจะได้ตาประมาณนี้เลยแม่ อันนี้ก็จะกรีดตาแบบห่างเล็กน้อยประมาณนี้พอแล้วก็ว่าเออจะติดขนตาประมาณนี้ แต่ว่าคิดๆไปแล้วโอ๊ยมันจะสวยไหมฉันก็เลยแบบว่ามาต่อช่อดูอุ้ยสวยกว่าฉันก็เลยแบบเออเอาแบบช่อแล้วกัน เสร็จแล้วก็จะย้อมขนคิ้วนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วโดยสะกิดแค่หางเล็กน้อยพอกรุบกริบค่ะ เสร็จแล้วก็ไฮไลท์อะไรให้เรียบร้อย contour ให้เรียบร้อยนะคะ ปัดกงปัดแก้มไปเลยค่ะแม่แล้วก็เติมแบบไฮไลท์เพิ่มค่ะ แล้วก็แอบไปติดเพชรมาแบบนี้ค่ะหวานๆไปเลยค่ะแม่ เสร็จแล้วก็เติมเล็บนะคะ แต่ฉันยังไม่พอใจฉันก็เอาสีม่วงมาเพิ่มนะ แล้วก็ทาลิปกลอสค่ะแม่ ลุคที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ไปเลยค่ะแม่ว้าวตาไม่ไหวอ่ะไหวแบบตะโกนเลยค่ะแม่หวานไม่ไหวที่ชอบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และคอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคนคนละหัวใจเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อได้นะจ้าบาย